โซนสุดท้าย
ขอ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 
ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ให้ถ่ายรูปไว้
เอาอะไรถ่าย
จะไม่มีเจ้าหน้าที่ถ่ายรูปไว้
นี่ไงเจ้าหน้าที่อยู่ตรง
เจ้าหน้าที่มาแล้ว
เรียกเรียก
ได้ คะ อ่า ค่ะ
อ่ะหนึ่งต่อหนึ่ง โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไปกันต่อ
ครับไปโซนต่อไป
ไปโซนต่อไปเลยค่ะโซนที่สองนะคะชื่อว่าโซน Garden of Dreams
นี่ไง Garden of Dream อ่าโซนนี้เป็นโซนที่แบบ
ใช่ เขาเรียกว่าแบบเป็นสวนในฝันอะไรอย่างน่ี้นะคะ
ใช ใช่ใช่ใช่
แค่เสียงเพลงก็แบบฟินแล้วอ่ะ
เออ บรรยากาศสวยมาก ถ่ายรูปถ่ายรูป นี่มิกกี้เมาส์
โอ้ใช่ยังไง
เอ้ยพี่เมา
เอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ถ่ายรูปกันเถอะ โอ้โหสวนสวยมาก อืม เออนี่ไงจะได้ติดตรงนี้ด้วย
นี่คือเทพเจ้ามิกกี้เมาส์
เออสวยสวยสวย
มิก
เราต้องหาสติกเกอร์ไปด้วยในตัวนะ
ใช่
อ่า เจอแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจ้าหน้าที่อยู่ไหน
ตัวที่สอง
ตัวตัวที่สามแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นเป็นลายที่สองที่เราเจอเป็นตัวที่สามแล
เอออ่ะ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  ตัวที่สาม้
ว
เจอแล้วครับน้องทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวมากำลังมามาแล้วมาแล้วอ่ะเจาะเลยนี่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  โอเค ถาม ถามน้องเขาสิน้องมีตรงไหนอีกบอกพี่ด้วยสิ ไหนไหนมาเทียบกันดูก่อนมาใบ้กันนิดนึง อ้าวตรงนี้อยู่ไหนอะตรงนี้อยู่ไหนอะ
ไอ้นี่ไอ้นี่มันจะอยู่แถวตรงนี้แหละไอ้แต่มันจะมีอยู่ใน hallway ด้วยในนั้นอะ
อ๋อข้างในนู้นก็มีเหรอ
ใช่แต่มันอยู่ในหลืบๆขึ้นบันไดไป
อ๋อโอ้ยเซ็กเราเราเป็นคนที่แบบว่า <laughs> ไม่เอาเปรียบใครเลยเราแค่ถามน้องๆโอเคแล้วสวัสดีครับ อือหือนี่เรามายืนในจุดที่แบบว่า
ค่ะ
เย็นสบายมากเลย
ที่มีแบบจุดให้ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะที่สำคัญเนี่ยเราก็สนุกกับการหาสติกเกอร์มาก
ถูกต้องเราใกล้จะครบหรือยัง
ๆยังเลย
ยังขาดอีกหก เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมรู้ไหมว่าจริง
ไปเรื่อยหาไปเรื่อย
ๆ แล้วจุดนี้และบริเวณทั้งหมดนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาจะเปลี่ยนทุก ๆเดือน
คือจะบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนธีมงานธีมแบบว่าอีเวนต์เนี่ยจะเปลี่ยนไปทุกๆเดือนสามเดือน
อ่า แต่ละเดือน สมมติว่าเดือนเดือนนี้หรือเดือนนี้เรามาเห็นแบบนี้เดือนหน้าเรา
ค่ะ เดือนหน้าจะเปลี่ยน
แสดงว่าพฤศจิกาธันวามกรา
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกัน แต่ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าทุกวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันเกิดของมิกกี้เมาส์
ใช่ค่ะ
นี่นี่ที่เรายืนอยู่เนี่ยคือด้านหลังนะ
อือฮึ
เราอ้อมไปดูด้านหน้าไหม
ได้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน
ไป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 
ไปค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนของ Mickey and Friends Boulevard นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่บนเวที
ที่ยิ่งใหญ่ไหม
มากค่ะ
มากมากนะครับแล้วบอกได้เลยว่า
เราก็จะมาเต้นเพลงเต่างอยบนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มิกกี้มาต้องน่ารักน่ารักเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเดินลงไปกันข้างล่าง
เอาไม่ได้เอาได้ เอาไม่ได้อะ เออ ค่ะ
เราแยกกันคนละข้างไหม
โอเค
อ่ะอ่ะค่อยๆเดินอ่า